กระเทียมป่าค่ะทุกคน เอาต้นเต็มๆมาฝากนะวันนี้ จะขึ้นแบบนี้นะ อันนี้ ให้ดูด้วยภาพ อธิบายด้วยภาพนะ ขึ้นรวมๆกันแบบนี้ นี่ใบที่ยังไม่บาน ถึงใบที่แบบว่า บานเต็มที่โตเต็มที่ อันนี้เป็นใบที่โตเต็มที่นะ ก็จะมีก้าน มีส่วนที่เป็นก้าน เห็นก้านไหม นี่เริ่มจากดิน ขึ้นมาก็จะเป็นก้าน สักหน่อยก็จะเป็นใบ สังเกตไหม มีก้านแล้วก็เป็นใบขึ้นมา ขึ้นมาแบบนี้ มีก้านแล้วก็มีใบ หลังใบ เนี่ยค่ะ สามารถจำแนกออกจากพืชชนิดอื่นได้ง่าย ถ้าเป็นใบที่โตเต็มที่แล้ว ส่วนมากกระเทียมป่าก็จะขึ้นต้นเดือนมีนาคม พืชอย่างอื่นก็จะขึ้นเดือนพฤษภาคม หรือไม่ก็หน้าฟอล หากไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ ให้ขยี้ ให้เด็ดมาใบหนึ่ง ขยี้ไป ดมดู กลิ่นกระเทียม